Toyota C-HR Plus รุ่นไฟฟ้าล้วนเปิดตัวที่ยุโรปแบตวิ่งไกล หกร้อย กิโลเมตร Toyota เปิดตัว C-HR Plus ขุมพลังไฟฟ้าล้วน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครั้งแรกที่ยุโรป ชูจุดขายมอเตอร์คู่กำลังสูงสุด สี่ร้อยสี่สิบสาม แรงม้า อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพียง ห้าจุดสอง วินาที แบตเตอรี่ขับขี่ไกลสุด หกร้อย กิโลเมตร เตรียมขายจริงที่ยุโรปปีนี้ Toyota C-HR Plus ถูกพัฒนาเป็น ซี เอส ยู วี ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าล้วน ถูกเปิดตัวครั้งแรกในโลกที่กรุงบรัสเซลส์ประเทศเบลเยียม ควบคู่กับ Urban Cruiser และ บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ รุ่นปรับปรุงใหม่ โดย Toyota ระบุว่าการเปิดตัวครั้งนี้ถือเป็นกลยุทธ์ทำตลาด เอส ยู วี ไฟฟ้าครบทุก segment ตั้งแต่ บี เอส ยู วี ไปจนถึง ดี เอส ยู วี ดีไซน์ภายนอกของ Toyota C-HR Plus มีความแตกต่างไปจากรุ่น C-HR แบบเครื่องยนต์ไฮบริดตั้งแต่ด้านหน้าจรดด้านท้าย ปรับดีไซน์ไฟหน้า กระจังหน้า และกันชนหน้าใหม่ทั้งหมด ขณะที่ดีไซน์ตัวถังตั้งแต่เสา B-pillar ไปจนถึงท้าย มีการออกแบบใหม่เช่นเดียวกัน โดยยังคงแนวทางการออกแบบสไตล์คูเป้เอาไว้เช่นเคย ตัวถัง C-HR Plus มีความยาวตลอดคัน สี่พันห้าร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร เพิ่มขึ้นจากรุ่นไฮบริด หนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิเมตร ความยาวฐานล้อ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสิบ มิลลิเมตร ขณะที่ห้องโดยสารมีขนาดกว้างเทียบกับ ซี เอส ยู วี แท้ๆ พร้อมห้องเก็บสัมภาระท้ายขนาด สี่ร้อยสิบหก ลิตร ภายในห้องโดยสารถูกปรับดีไซน์แผงคอนโซลหน้าต่างไปจากรุ่นไฮบริด มาพร้อมหน้าจอขนาด สิบสี่ นิ้ว เป็นมาตรฐานตั้งแต่รุ่นเริ่มต้น มีระบบนำทางที่สามารถเลือกเส้นทางที่เหมาะสมสำหรับการแวะชาร์จสถานี โดยอัตโนมัติขึ้นอยู่กับปริมาตรของแบตและระยะการขับขี่คงเหลือ รองรับการเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน My Toyota เพื่อเช็คสถานะตัวรถผ่านสมาร์ทโฟนได้ Toyota C-HR Plus ยังถูกติดตั้งที่ชาร์จไร้สาย สอง ตำแหน่ง พร้อมช่องจ่ายไฟแบบ ยู เอส บี สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง เพิ่มเติมด้วยปุ่มควบคุมระบบแอร์ตอนหลัง และกระจกพานาโรมิกช่วยเพิ่มความโปร่งโล่งภายในห้องโดยสาร แบตเตอรี่ของ Toyota C-HR Plus มีให้เลือก สอง ขนาด ได้แก่ ห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ด กิโลวัตต์อาวและ เจ็ดสิบเจ็ด กิโลวัตต์อาวพร้อมระบบขับเคลื่อนที่เลือกได้ทั้งมอเตอร์เดียว ขับเคลื่อนล้อหน้า และมอเตอร์คู่ ขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ All Wheel Drive รุ่นมอเตอร์เดียว ติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้า จับคู่กับแบตเตอรี่ขนาด ห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ด กิโลวัตต์อาวหรือหากเลือกแบตเตอรี่ขนาด เจ็ดสิบเจ็ด กิโลวัตต์อาวจะได้มอเตอร์ไฟฟ้าที่มีกำลังเพิ่มขึ้นเป็น สองร้อยยี่สิบสี่ แรงม้า รุ่นมอเตอร์คู่ถูกติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้าจำนวน สอง ตัว ให้กำลังสูงสุด สี่ร้อยสี่สิบสาม แรงม้า สามารถเร่งความเร็วจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในเวลา ห้าจุดสอง วินาที แบตเตอรี่ก็จะมีให้เลือกเฉพาะ เจ็ดสิบเจ็ด กิโลวัตต์อาวเท่านั้น โตโยต้าระบุว่า C-HR Plus มีระยะการขับขี่เคลมสูงสุดไว้ที่ หกร้อย กิโลเมตรต่อ หนึ่ง ชาร์จ ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับขนาดมอเตอร์และแบตเตอรี่ และรองรับการชาร์จด่วนกระแสตรง ดี ซี สูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ นอกจากนี้ โตโยต้ายังระบุด้วยว่า C-HR Plus ยังคงมอบคุณภาพ ความทนทาน ความน่าเชื่อถือ ซึ่งถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์โตโยต้ามาอย่างยาวนาน ผ่านการรับประกันแบตเตอรี่นานถึง สิบ ปี หรือระยะทาง หนึ่ง ล้านกิโลเมตร ขึ้นอยู่กับระยะใดถึงก่อน Toyota C-HR Plus มีกำหนดเริ่มวางจำหน่ายในบางประเทศของยุโรปช่วงปลายปี สอ พันห้าร้อยสิบแปด นี้ ก่อนจะขยายไปทั่วภูมิภาคยุโรปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยเก้า เป็นต้น